4 จุดเปรียบเทียบแม็กหรือซี่เป็นพี่จะเลือกแบบไหน ดูจบคอมเมนต์มา 1. การดูแลรักษา ล้อแม็กทำความสะอาดง่าย ลูบๆคลำๆเดี๋ยวก็ฉ่ำไม่ต้องเช็คอะไรให้วุ่นวาย แต่ล้อซี่นี่ไม่เหมาะกับคนรักสบายซี่ลวดเรียงเป็นตับต้องคอยจับเช็ดจับถูทีละซี่ แถมต้องคอยเช็คความตึงซี่ลวดเป็นระยะระยะยิ่งสายลุยต้องเช็คบ่อยหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวงานกร่อยเพราะล้อเสียทรง 2. ความยืดหยุ่นต่างกันคนละขั้วความนิ่งความเสถียรในย่านความเร็วสูง หรือยามเข้าโค้งในทางดำล้วนๆล้อแม็กจะนิ่งและเสถียรกว่าล้อซี่เพราะการผลิตที่ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวทำให้มีโครงสร้างที่แข็งกลมเนียนไม่เหมือนล้อซี่ที่จัดเรียงซี่ลวดทีละเส้นให้ความยืดหยุ่นเพื่อรับแรงกระแทก 3. การซ่อมแซมล้อซี่พร้อมระรัวกับหลุมบ่อคอสะพานแบบถ้าเกิดดุ้งเกิดงอเปลี่ยนซี่ขึ้นใหม่ซ่อมง่ายไม่บานแบะให้ปวดกระบาลแต่ถ้าล้อแม็กลุยจนแตกหรือร้าวรับรองร้าวรานเพราะอาจต้องเปลี่ยนใหม่ยกวงและล้อแม็กส่วนใหญ่ใช้ยาง tubeless ปูตำอุดแล้วไปต่อได้แต่ล้อซี่บางแบบยังใช้ยางในถ้ารั่วงานจะยาวขึ้นนิดนึงแต่ในแบบ4ล้อ XC คันนี้ทำถึงเป็นล้อซี่ tubeless แล้ว 4. น้ำหนักที่ต่างกันล้อแม็กเบากว่าล้อซี่ทำให้น้ำหนักใต้โช้คหรืออันสปังนั้นน้อยกว่าเมื่อขับขี่โช้คอัพจะทำงานได้คล่องตัวไวเบาพลิกรถง่ายกว่าล้อซี่ในทางดำแต่ในทางกลับกันน้ำหนักที่มากกว่าของล้อซี่ก็ทำให้รถไม่สะดิดสะดิ้งเวลาไปวิ่งทางฝุ่นคลิปนี้ไม่ได้จะบอกว่าใครดีกว่าใครแค่เล่าพอเข้าใจว่าแบบไหนเหมาะกับใครมากกว่าเน้นหล่อในเมืองขี่ง่ายไม่จุกจิกลุยหน่อยๆพออิ่มอร่อยก็สอยล้อแม็กสายลุยตัวจริงยืดหยุ่นทนทานสตาร์วิบากชอบลำบากเข้าป่าเข้ารกก็จัดล้อซี่และพี่ๆเป็นสายไหนอย่าลืมเม้นคุยกันหรืออยากจัดสักคันสะกิดหลังไมค์หาเราได้เลย